ถ้าคุณพี่ง่วงลองมาดูสวนมะม่วงไหมคะ แล้วจะตื่นเต้นมากเลยค่ะ ถูกดีพร้อมตั้งที่นี่ค่ะ อยากได้ที่ดินสวยๆสักแปลงหนึ่งไหม และมีบ้านด้วย มีต้นไม้ด้วย พร้อมเก็บผลผลิต นอกจากเราซื้อไว้อยู่เองแล้ว เรายังมีรายได้อีก เอาไหมคะ ถ้าเอาต้องดูแปลงนี้เลย คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นกระชับนะคะ แต่ถ้าอยากดูรายละเอียดแบบฉบับเต็ม รอชมที่ YouTube นะคะ madamoh channel ได้เลย วันนี้โอจะพาทุกคนชมก่อนที่ทำมืออย่างนี้ไม่ใช่อะไรนะ แมงหวี่เยอะมากทุกคนนะคะ ตอมคนสวย มโนเองนะคะ ที่ดินติดถนนนะคะ คอนกรีตแบบนี้ หน้ากว้างติดถนนประมาณนะคะ ห้าสิบ เมตร ความลึกนะคะ ประมาณ สามร้อยแปดสิบ เมตร รูปแปลงสวยมากๆ เจ้าของต้องการขายด่วนเลยนะ เป็นโฉนด สามโฉนดรวมกันนะคะ เนื้อที่ทั้งหมดก็คือ สิบเอ็ด ไร่ สามงาน สามสิบสี่ ตารางวานะคะ พิกัดของที่ดินแปลงนี้หรือว่าบ้านหลังนี้ บ้านสวนแห่งนี้ สวนมะม่วงแห่งนี้นะคะ อยู่ที่ตำบลศิลาลอย อำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ การเดินทางสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ห่างจากถนนเพชรเกษมเพียงแค่ เก้าจุดห้า กิโลเมตร ห่างจากโรงเรียนบ้านหนองหญ้าปล้องนะคะ ประมาณแค่ เจ็ดร้อย เมตรเอง นี่คือภายในสวนค่ะทุกคน สวยไหม บรรยากาศดีไหม อยากเป็นเจ้าของสวนมะม่วงกันหรือยังคะ พร้อมกันไหม ถ้าพร้อมเดี๋ยวพาไปชมทุกคนตื่นตาตื่นใจมาก ที่สำคัญคือราคาถูกแสนจะถูกและถูกเวอร์มากๆเลย ทำไมถึงเวอร์ขนาดนี้นะคะ จากราคา สี่ล้านแปดแสนบาท ใครที่ซื้อตอนนี้เจ้าของลดให้เลยทันทีนะคะ เหลือเพียงสามล้านเก้าแสนบาท เท่านั้นเองได้วิวแบบนี้ด้วย ทุกคนดูสิ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นสวนมะม่วง แล้วก็มีเพื่อนบ้านซ้ายขวาหน้าหลัง น้ำพร้อมไฟพร้อมนะคะ สนใจต้องรีบนะ เฉลี่ยแล้วตกตารางวาละเพียงแค่ แปดร้อยยี่สิบสี่ บาท หรือว่าไร่ละ สามแสนสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยสามสิบสอง บาทเองต่อหนึ่งไร่ ว้าว ไปดูกันดีกว่า เร็ว เดี๋ยวจะไม่ทันใครเขา เริ่มจากถนนเลยนะคะ นี่คือถนนคอนกรีตนะคะ ทุกคนติดถนน ห้าสิบ เมตร ความลึก สามร้อยแปดสิบ เมตร วิวเขาชัดๆ มีเพื่อนบ้านหน้าหลังซ้ายขวานะคะ และซ้ายกับขวาก็คือจะเป็นสวนเกษตรนะคะ มีทั้งสวนมะพร้าว มีทั้งสวนยางนะคะ และที่ดินตรงนี้เป็นที่ดินที่ถือว่าสวยมากตามหลักฮวงจุ้ยเลยนะ ด้านหน้ามีวิวเขา วิวเขานี่มองเห็น สามร้อยหกสิบ องศา มีติดถนนคอนกรีต ด้านท้ายตรงกลางที่ติดลำห้วยต่อจากลำห้วยก็คือยังมีถนนสาธารณะอีกนะคะ นี่คือภายในสวนทั้งหมดมะม่วงที่ปลูกไว้ประมาณนะคะ ห้าร้อย ต้นนะคะ เฉพาะด้านหน้าเนี่ยจะเป็นแก้วขมิ้นทั้งหมดเลยนะคะ ประมาณ ห้าสิบ ต้นได้นะคะ ต่อไปก็คือจะมีโชคอนันต์ประมาณ ยี่สิบ กว่าต้น ที่เหลือก็คือจะเป็นน้ำดอกไม้สีทองทั้งหมดเลย ซึ่งมะม่วงสายพันธุ์ที่หลายๆคนมีความต้องการมากๆเลยนะ นอกจากมีสวนแล้วระบบน้ำ ระบบน้ำคือไม่ใช่รดต้นไม้นะระบบน้ำภายในบ้าน แล้วก็ระบบไฟนะคะ นี่เดินไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ น้ำพร้อมไฟพร้อมนะคะ และมีบ้านพักอาศัยพร้อมอีกหนึ่งหลัง ซึ่งสร้างบ้านไว้ใหม่ ๆ เลยนะ เป็นบ้านสวนที่ข้างในจะมีสองห้องนอนนะคะหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องโถงขนาดใหญ่เป็นตัว L เลยนะคะ ห้องโถงเนี้ยเราสามารถที่จะแบ่งกั้นห้องนอนเพิ่มได้อีกประมาณ หนึ่งถึงสอง ห้องเลย บรรยากาศเดินเข้ามายิ่งเข้ามายิ่งมีความรู้สึกว่าร่มรื่นและบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ ตรงนี้จะมีบ่อน้ำเล็กๆนะคะหนึ่งบ่อแต่ก็มีน้ำใช้อยู่ นี่คือทางที่โอเดินเข้ามาหรือขับรถเข้ามาจากถนนนะคะ เรามีทางส่วนตัวที่ทำเป็นถนนไว้แล้ว ขับรถไปถึงท้ายที่ได้เลยนะคะ ไปถึงลำห้วยได้เลย ไปค่ะเดี๋ยวจะพาไปชมเรื่อยๆนะคะ ทุกคนนี่ ชมภายในบ้านก่อนดีไหม ถ้าดีเดี๋ยวไปกันเลยดีกว่า กลัวว่าเดี๋ยวคลิปนี้จะไม่ทันนะ เพราะว่า ถ่ายได้แค่ประมาณสิบนาทีนะคะ เริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลย นี่คือบ้านสวนนะคะ เทคอนกรีตไว้รอบบ้านเลยเห็นไหมคะ อ่า แล้วก็จะมีระเบียง terrace นะคะ หน้าบ้าน หนึ่ง terrace ที่กว้างมากๆ น่าจะประมาณสามเมตรคูณสามเมตร หรือสี่เมตรคูณสี่เมตร โดยประมาณนะ มีบันไดทางขึ้นนะคะ ประมาณสามขั้นนะคะ ตามหลักฮวงจุ้ยของคนไทยที่ถือกันแหละนะ ภายในบ้านเริ่มที่ห้องโถงเลยมีแอร์อยู่สองตัว ห้องโถงใหญ่ๆตัว L เลยเห็นไหม สวยมากนะคะ ให้ชมแบบเร่งด่วนนะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นห้องโถงนะคะ มีผ้าม่าน มีเหล็กดัดเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นห้องโถงที่โอบอกว่ากั้นได้ก็คือตรงนี้แหละ หนึ่งถึงสอง ห้อง ไฟฟ้าสวย ฝ้าสวยมากๆเลยนะคะ ต่อไปเราจะไปชมภายในห้องนอนกัน นี่คือห้องนอนที่หนึ่งนะคะ ทุกคน ก็อารมณ์เป็นห้องแบบว่าใหม่ๆนะคะทำไว้มีแอร์หนึ่งตัว มีไฟแสงสว่างสองจุดด้วยกันนะคะ พื้นปูกระเบื้องลายไม้ที่สวยงาม มีหน้าต่าง มีเหล็กดัด มีแอร์หนึ่งตัวแถมให้ มีฝ้าเป็นฝ้าฉาบเรียบ ไฟฟ้าแสงสว่างนะคะ ทั้งสองห้องเหมือนกันเลย นี่คือห้องนอนที่สองก็คืออารมณ์ประมาณนี้ เจ้าของไม่ได้เอาอะไรวางไว้ที่นี่นะคะ เพราะว่านานๆจะเข้ามาสักครั้งหนึ่ง พลางกลับนะคะในห้องโถงให้อีกรอบหนึ่ง โคมไฟที่นี่โอชอบมาก ฝ้าที่นี่โอชอบมากๆเลยนะคะ ห้องนอนที่หนึ่งและสองผ่านไปต่อไปคือจะเป็นห้องน้ำค่ะ อันนี้คือจะไปออกหลังบ้านเดี๋ยวพาไปดูนะคะ นี่คือห้องน้ำค่ะหนึ่งห้องนะคะ มีเคาน์เตอร์ มีกระจกอยู่ตรงนี้ ฝ้านะคะ เป็นฝ้าฉาบเรียบนะคะ มีช่อง service นะคะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นฝักบัวอาบน้ำนะคะ ทุกคน มีห้องน้ำก็ต้องมีชักโครกนะคะ นี่เหล็กดัด เคาน์เตอร์ กระจกฝั่งนี้ก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะคะ กระเบื้องสวยงาม อ่า ประตูก็จะเป็นประมาณนี้ พื้นนะคะ ปูกระเบื้องสวยงามนะคะ ต่อจากนี้ทุกคนจ๋าเดี๋ยวพาไปดูนะคะ เราออกมาแล้วนะคะ มาเห็นห้องโถงแล้วนะ จะพาไปชมนะคะหลังบ้าน ว้าว ฝ้า ไฟที่นี่เยอะมาก สวยมากนะคะ อ่านี่คือเราจะออกมาหลังบ้านแล้วค่ะ จะเป็นสวนแบบนี้ตลอดเลยนะทั้งแถวทั้งความยาวสามร้อยแปดสิบเมตรนะคะทุกคนจากตรงนี้นะคะเดี๋ยวจะพาวน รอบบ้านแล้วก็ให้ชมด้านหลังนะคะไปกันค่ะตอนนี้จะพาวนนะคะรอบบ้านแล้วนะคะทุกคน นี่คือด้านหลังบ้านนะประตูที่โอเมื่อกี้ออกมานะคะพาทุกคนชมคืออยู่ตรงนี้เลยเห็นไหมมีไฟฟ้าแสงสว่างนะคะหนึ่งจุดบ้านทรงจั่วนะคะประมาณนี้เลยวนไปเรื่อยๆนะคะจะกลับไปหน้าบ้านต่อมีพื้นที่ด้านข้างบ้านตรงนี้นะคะทุกคนค่ะยังสามารถที่จะลงสิ่งปลูกสร้างเพิ่มเติมได้ที่อยู่ติดกับที่ดินของเรานะที่นี่เหมาะมากๆเลยนะที่เราจะซื้อไว้เพื่อเก็งกำไรนะคะจะซื้อไว้เพื่อจะทำเป็นที่ดินจัดสรรที่ดินแบ่งขายนะคะโอกาสมาแล้วทุกคนรีบกันค่ะระบบน้ำดีพร้อมน้ำทิ้งพร้อมนะคะแล้วก็บ่อเกรอะก็พร้อมนะคะทุกอย่างพร้อมใช้งานเลย พาเดินพาวนนะคะรอบบ้านไปเรื่อยๆแต่ว่ามุมนี้โอว่าเป็นมุมที่โอสวยมากๆเลยนะมุมแรกที่เปิดคลิปมาเนี่ยถือว่าไม่สวยเลยนะคะอ่ะใครจะสวยไม่สวยไม่รู้นะสวยตัวเองคนเดียวก็ได้ บ้านทรงจั่วนะทุกคนดูสิคะสวยมากเลยเห็นไหม คือบ้านเนี่ยยังใหม่อยู่เลยนะยังใหม่กริบอยู่เลยจริงๆแล้วตรงนี้คือเป็นบ้านที่เราสามารถที่จะเพิ่มห้องนอนนะคะห้องครัวข้างในเพิ่มเติมก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็นเคาน์เตอร์ครัวก็ได้ นะคะที่นี่นะคะซื้อไว้ยังไงก็ไม่ผิดหวังนะจะซื้อไว้เพื่อเก็งกำไรก็ได้จะซื้อไว้เพื่อจะทำเป็นที่ดินแบ่งขายที่ดินจัดสรรหรือว่าจะทำเป็นโครงการนะคะหมู่บ้านก็ได้ตรงนี้อยู่ในชุมชนด้วยนะคะที่นี่นะมองเห็นวิวเขาชัดมากๆเลยเนี่ยเราอยู่หน้าบ้านเราก็จะมองเห็นวิวเขาเห็นไหม สวยจริงๆสวยมากๆอ่ะตอนนี้ออกมาอยู่หน้าบ้านอีกมุมหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะแพลงกล้องให้ทุกคนดูก่อนนะแต่ยังไงคือต้องดูหน้าแม่ค้าก่อนแหละ จุดขายคือแม่ค้านี่แหละค่ะไม่ใช่ขายบ้านไม่ใช่ขายสวนนะ อ่าโอเคเดี๋ยวแพลนกล้องกลับก่อนเนาะทุกคนจะได้ไม่เบื่อนะคะปิ้งปิ้ง ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ลานอเนกประสงค์นะคะปาร์ตี้เล็กๆได้นี่ก็จะเป็นทรงบ้านจั่วซ้อนกันสองจั่วนะคะเธอเลยหน้าบ้านบันไดขึ้นลงที่โอพาขึ้นไปเมื่อกี้เนาะ นี่เลย มีก๊อกน้ำนะคะหน้าบ้านเห็นไหม อ่าเทพื้นคอนกรีตไว้นะคะด้านข้างสองฝั่งเลย แล้วก็มีม้านั่งนะคะนั่งเล่นชิลๆได้ตรงนี้ก็จะเป็นภายในสวนด้านหน้านะคะนอกจากมีมะม่วงแล้วยังมีน้อยหน่ามีขนุนนะคะมีใบกะเพราเต็มไปหมดเลยนี่ ไปเดี๋ยวพาไปชมสวนหลังบ้านดีกว่า โอ้ให้ชมข้างหลังนะคะคงจะไม่เดินไปแล้วเพราะว่ามอเตอร์ไซค์ไม่อยู่นะคะสามร้อยแปดสิบเมตรทุกคนคงจะเหนื่อยมากๆเลยแต่สภาพบรรยากาศรวมๆก็คือจะเป็นอารมณ์ประมาณสวนมะม่วงนะคะจะมีลำห้วยนะคะแล้วก็จะมีที่ดินอ่าแปลงเล็กอีกสองแปลงที่อยู่ติดกันแต่ว่าคือต่อกันเลยนะรูปแปลงสวยมากสองแปลงรวมกันคือความยาวสามร้อยแปดสิบเมตรนะคะหน้ากว้างติดถนนห้าสิบเมตรที่นี่ทำเป็นที่ดินจัดสรรที่ดินแบ่งขายเป็นล็อกๆเนี่ยทำได้ดีมากๆเลยราคาเฉลี่ยตกไร่ละแค่ สามแสนสองหมื่นเก้าพันห้ ห้าร้อยสามสิบสอง บาทเอง หรือว่าตารางวาละ แปดร้อยยี่สิบสี่ บาทเอง ที่ดินราคาถูกๆแบบนี้ทุกคนรีบเลยจ้ะสามล้านเก้าแสนบาทรวมให้ทุกอย่างนะคะ ทั้งบ้านทั้งที่ดินทั้งสวน อันไหนไม่ชอบก็ตัดทิ้งเลย อันไหนไม่พอใจอยากเพิ่มก็คือลงได้ตามจุดต่างๆนะ นอกจากที่โอบอกไปนะยังมีต้นมะพร้าวปลูกไว้อีกนะตามจุดต่างๆ โอเคค่ะ การพาชมน่าจะประมาณนี้ก่อนนะ รายละเอียดแบบฉบับเต็มมุมเตี้ยมุมสูงนะคะ ไปดูที่ YouTube ได้นะ madamoh channel นะจ๊ะ การพาชมนะคะก็น่าจะประมาณนี้ก่อนเนาะ เพราะว่ายิ่งพาชมไปลึกเท่าไหนก็คือจะเจอแต่ต้นมะม่วงเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ สวยๆแบบนี้รีบมาดูรีบมาจองเลยพิกัดของที่นี่นะคะ อยู่ที่ตำบลศิลาลอยนะคะอำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้ได้ได้ทั้งบ้านได้ทั้งที่ได้ทั้งสวน ราคาแค่นี้ถ้าไม่ซื้อตอนนี้ไม่รู้จะซื้อตอนไหนแล้วทุกคน ใช่ไหม ถูกไหม ถ้าถูกรีบมาดูกันค่ะ รีบมาเลยค่ะ